กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก วันนี้ยินดีครับส้มซองของน้องเออซองของแม่ต้าพี่น้องยามเช้า แม่ต้าสิพาพี่น้องมาลงหนองเด้อพี่น้องเด้อสอนกุ้งก่อนพี่น้อง สอนกุ้งอยู่น้องอยู่พายพี่น้องมาเด้อมาเด้อหาอยู่หากินตามภาษาบ้านเฮาพี่น้อง สอนกุ้งเด้อสอนกุ้งเด้อผู้ใดอยากมาเด้อมาเด้อซื้อหมกกอกกับถั่วแจ่วมาเลยพี่น้อง <laughs> มะกอกกับถั่วแจ่วนะเด้อมาเด้อมาเด้อพักห่อน้ำ มาได้อยาก มามา แม่ต้าสิสอนสู่กินดอกพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเบิ่งมาชมน้ำกันพี่น้อง เอาเกียมพร้อมเด้อทางแยงทางคุ สิมันหรือสิบ่มันถารุ่นถาส้มเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมน้ำกัน สิมันหรือสิบ่มัน การหาอยู่หากินตามหนองตามผายเนาะ วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง ต้องได้หาอยู่หากินเป็นธรรมดาเนาะหาหาซิวหาปูหาปลา หาไปเรื่อยๆ จังหน่อยกับไข่หมดแดง มีหยังก็หาอันนั้นเนาะพอได้กินในครอบครัวเฮาพี่น้องเอ้ย พอไปได้ซื้อได้แลก กินไปวันๆ กินไปเรื่อยๆ พอไปได้ซื้อ กินอาหารบ้านเฮาเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยปลอดสารพิษดี หนึ่งมาสองมา ทางบ่เป็นขี้ขโมยทงเฮา <laughs> เฮาบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย หากินเอง แบบธรรมชาติแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย <coughs> หน้าแม่คำมีคือเก่าพี่น้องนะสวนเพิ่น สวนบักแตงบักแตงเพิ่นกำลังอันได้เครื่องข้างเลยได้พี่น้อง เครื่องปลูกของพังเพิ่นกะ กำลังงามโอ้อันนี้บักแตงผู้ เต็มไห่หนึ่งเลยบักแตงตัวนี้กะ โอ้ย เมื่อนั้นได้ยินว่าอันอันงัวมากินว่าสั่น งัวมากินของเพิ่นเอ่อเอ่อแบะมากินของเพิ่น <laughs> แบะมากินของเพิ่นว่าซั่นเมื่อน่ะเพิ่นบ่ได้ลงมาเผาเพิ่นเมื่อกินข้าวเที่ยงอยู่เฮือน เพราะว่าแบะเขาจะเอามาฮอด ปักสลีตัวปลูกใหม่หมดเพิ่นว่า มาเบิ่งมาส้มพี่น้องมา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 เดี๋ยวแม่ต้าลุยก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะลายยายห่างลุยก่อนลุยก่อนสอนก่อนแต่เช้ามันจังมันคันซอยมากะมันพายก็บ่อยากได้ปานใดพี่น้องเขาสอนแต่เช้าน่ะได้แน่ มาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อท่านได้เข้ามาเบิ่งมาส้มก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ช่องของแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องพาโศกนำแน่เด้อ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนพ่อลุงแม่ป้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ คอยให้กำลังใจแม่ต้ามาตลอดขอให้อยู่ดีมีแฮงปีใหม่ออกมาขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุสุคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้ ดูพี่น้องแม่ต้าสอนนะได้ทั้งปลา ได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้งพี่น้องเอ้ยทั้งหอยพวกหมานบอกพี่น้อง สอนกุ้งยามเช้าพี่น้องเอ้ย อันน้ำก็เย็นๆจักหน่อยเนาะมันเย็นบ่แห้ง มันๆพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน ยามเช้าๆพี่น้อง สอนกุ้ง แม่ตาก็มาแต่เช้านะพี่น้อง เนี่ยก็สวยเติบเลย เพื่อนั่นๆเก็บแล้วเนาะมาผู้เดียว เด้อพี่น้องเมื่อนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้แม่บ่ลุงก็หากระหดสวนแล้ว โอ้ยปักผิกสุเพิ่นงามงามพี่น้องโอ้ กำลังเริ่มเป็นดอกเป็นหมากแล้ว หมักพริก หมักพริกหมักสลีหมักเขือหมักอื้อสุเพิ่นปลูกนะ หมักถั่ว กับพี่ช้างพี่ยาหลายอย่าง โอ้ หมักพริกอันนี้จะเป็นหมักพริกแม่บะลุง งามคือกันพริกแม่น้องอ้อนจะอยู่ข้างพุทธ ก็งามคือกันแม่น้อย เริ่มเป็นดอกเป็นหมากแล้วหดแล้วแหละ โอ้แม่บะลุงหักกระหดสวนแล้ว ไปพี่น้องเมื่อนำกันพี่น้องแม่ตาก็หักกระสอนแล้วคือกัน นี่
คือเมื่อป้าแล้ว
ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลา
ป้ายัง
ปลาขาวปลานิล อืม
อืมนี่ใช่
ปะเมื่อเมื่อนำกันพี่น้องปะ
สวัสดีพี่น้อง
โอ้พะโลกผักซี มาแกงใส่กบปะ มาพี่น้องมาหอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ดิ สอนกุ้งก็ได้หลายเติบพอตากำลังสีเอ็นนั่น
สวัสดีพี่น้อง
เห็ดกุ้งเต้น อันนี้ป่นกบใหญ่พี่น้องเอ้ยกินกับผักซีเต็มโต๊ะ สีงามๆ พอตาเนี่ยสิเห็ดกุ้งเต้นหน่อยจ้ะ
หน่อยหนึงเนาะบ่เอาหลาย
หน่อยหนึ่งพอดีกินแซ่บ
พอได้ยุบสามสี่คำ
อืม อันนี้เฮากับพวก เก็บของผักอันนี้พี่น้องสองถุง สิไปให้อัน ยายเงิงถุงหนึ่งแล้วก็สิไปให้อ้ายถุงหนึ่ง
อิหยังโชค
เก็บพอมาได้กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องใส่
นะ ถ้วยถ้วยใหญ่กระโตกน้อยนะตกไปตกมันเลย
อืมพอตาสิกุ้งเต้นลอยแจ่ว มากินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวเช้าเด้อ เขากินเลยเด้อพี่น้องมาเด้อสุขุสุคนมาเด้อพ่อใหญ่แม่ยาย ลุงป้ามาเด้อกินชาติเปลี่ยนสิไปใส่เนี่ยมากินข้าวนี่
สวัสดีปะลุง กินข้าวเด้อปะลุงเด้อ
อ้าว
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเด้อ
หาแม่ป้อนเขา โชคอยากไปใส่ ฮะ โชคอยากไปดิดยูบ่ อยากไปดิดน้ำยูบ่ กินข้าวแล้วให้นี่พาไปสิมาให้มากินข้าวก่อน ฮะ
เป็นหยังบาทเนี่ยเป็นหยังบาทเนี่ย
ไปแม่
กินข้าวซะก่อนดีกว่าเฮ้ย
มาก็
อ้ามาหุ่งจู
มามา
มากินเรื่องหุ่งจูนะ ข้าวก่อน
มากิน ยักอยากไปนำ เยี่ยมอยากไปนำเด็กน้องแม่ก็อยากไปนำแม่นะ มานั่งท้ายไว้
นั่งลงนั่งลง
นั่งท้ายโชคจะไปส่งกุ้งบ่ ไปส่งกุ้งน้ำข่อยบ่ มานั่งลงถ้าอยากไป นั่งลง เอา <laughs> อะไรมาหูชุกตัวนั้นก็มามาไงอ่ะ
ดึงไปโต๊ะมันจ้ะ
อืมมันก็
มันยังถือยังลงตลาดสอบบ่ มันเยอะเกินนะอีก ยังก็ถือลงตลาด
นั่งมา
ไปไปแล้วเฮ้ยไปเหยียบสัตว์นะ มาพี่ก็ไปตกหลังนะ
มาพี่ยันตก ตกอยู่ไปน้ำข่อยได้
โชคดื้อแม่บอกไปนำเด้อ ต้องโศกไปนำเด้อ ต้องโศกไปนำเขาโศกดื้อนี่ ยังอยู่ยังอยู่ เลิกเอาไว้ ยกเอาไว้
ขอเจ้าป่นก้มใหญ่ก็พักยืดนะคะแซ่บ เส้นตาก็เปิดก็บ่ได้
แค่นี้แหละพักมา
อืมมัน มันมันก็หนอ
เริ่มเป็นดอกแล้ว
กับโกเด้อเด้อ
ไปออกมา ไอ้ไอ้ มาขายแล้วก็อยากไปน้ำข่อยเด้อ
เรื่องครบแล้วนะ
เอาละครับ นั่งอยู่ก็อยากไปแม่ฮะ
มากินข้าวอืม
บอกกินข้าวกันนั่งอยู่
มากินข้าวกันนั่งช้า น่าน่า อย่าไปอยากหรอก ออกไปแล้วมันเหลือแล้ว
จะดังเหรอ เขาจะดัง
เอาจะดังเอาจะดัง เอายำสกวะ เอายำสกวะ สมัครเอาจะดัง มันแย่ดังหมอสมัครค่ะ
อืม อิ่มแล้ว อืมอืมอืม
มันมึงอะมันเก็บเลย
มันมา
มาตายเห็ดกุ้งร้อยแก้ว กุ้งร้อยน้ำแก้ว
เขายุ่งขึ้นแล้ว
มันคืออย่างเนาะ แต่ข้าวลงพวนอยู่หัวเลย แล้วก็ถั่วแจ่วประมาณร้อยไปนำหัวเลย จับกุ้งใหญ่กว่ามันร้อยเลย
อืม ก็น้อย ก็ย่างผักๆแต่ก็คือละซอยเอากุ้งลง
มันเป็น
กดกิน
รับกุ้ง รับสุดกุ้ง
แล้วได้เลย มันก็เฮ็ดมันแบบมันก็แม่มาอีกแล้วนะ
มานี่สมมาพาควรเลยพี่น้องแม่ตาขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อคลิปหน้าพ่อกันใหม่พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มฝากกดไลค์กดแชร์ให้จบคลิปหน่อยเด้อพี่น้องสบายดี